ก็งามไผห้อยวนข้างหลัง
ฮะ
ของผู้ใด
ของผมนี่ผมขายละ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยละ
เท่าไหร่ล่ะ
หมื่นหก
ฮะ
หมื่นหก
หมื่นหก
ซื้อมันหาหาร้อยขาย
อืม ซื้ออยู่นี่ขายอยู่นี่บ่
ซื้อขายอยู่นี่
เออ
ยังยังมีสามตัว
ขายอยู่
ยังสี่ตัวนี่แม่ลูกนี่ครับ
ใส่ นี่บ่ลูกเพิ่นทั้งพี่บ่
เออลูกมันหนาดี
เดี๋ยวข่อยสิอันบ่เห็นข่อยมันสิกองอยู่
ว่าว่าลูกแรก
โอ้ลูกบีบ
แรกกับลูกสอง มันมักลูกมันก็เลยซื้อ
อืมมักมักมักผมก็มักน้ำอยู่ลูกบีบนี่พี่น้อง
มักลูก
ลูกผสมบีบมาเตอร์ ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ลูกมันหนา
ลูกตัวเมีย แม่ก็อ้วนตัวนี้ แม่ว่าจอยได้พี่น้อง ครับ เท่าไรก่อนนี่
เศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ด
เปิดเนาะเปิดเศร้าเอ็ดห้องเศร้าเอ็ด
ห้องเศร้าเอ็ด
ครับอ่ะลดได้ เอาผู้ใดมักลูกบีบครับอันนี้
หนาดีไหม
ครับ
น้ำนมมันดีก็เลยซื้อ
อืม
เขาบักเหี่ยวนึง
สิประมาณ
ลูกสองดอก
ครับคิดว่า ลูกสอง
เบิ่งนมมันคือนมใสๆคือลูกแรก
คิดว่าน่าจะลูกสองแหละ
ว่าลูกแรกกับลูกสอง
ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบแม่ ร้อยสามสิบบวก ไอ้ทั้งคุณกับแม่นบ่แม่ลูก อันนี้แม่นอยู่บ่
ตัวนี้
สายคุณสายเนื้อนี่เท่าไหร่
สามพันห้า
สิบสามห้าร้อย ราคาเอาเลยราคาเปิด
เปิด
เปิดเนาะ
ลดได้อยู่
ต่อได้จักหน่อย
ตัวนั้นก็สิบสามร้อยตัวแม่แดงๆงาม
นี่เบิ้ง เบิ้งชุดนี้ครับพี่น้องแห้งคักชุดนี้ ลูกตัวแม่คือกัน แดดจะเข่าพี่น้อง
เลี้ยงหนาดี
แดงนะเครื่องดำแม่นางน้อยนี่ ใส่เมาตัวนี้
โอ้ครับ
นี่พี่น้อง
ว่ามันหนาเลยสิ ขายไปแล้ว
ลูกยังเหรอนี่
บ่รู้
บ่รู้คือกัน สืบพอบ่ได้
ขายไปหลายตัว
แดงๆนะนะแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับแม่เครื่องอบครับแต่ว่าทรงลูกดีครับแม่
จักบาทละนะ แม่มันขายแล้วแม่มันขายแล้ว
โอ้เหลือแต่ลูกบ่ได้นี่พ่ออยู่นี่นี่ นึกว่ามันนั่นแม่ลูกแม่อันปล่อยแล้ว
แม่ขายเรียบร้อยแล้ว
ครับเหลือแต่นางน้อยนี่เปิดเท่าไหร่ห้อยบน
สามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยเอาแม่นางน้อยหัวเลี้ยงครับ เอาเบอร์โทรไว้นะห้อยบน
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดห้อยบนวาริศอ่ะขอบคุณครับห้อยบนครับ โอ้งามแม่นางน้อยตัวนี้พี่น้อง ถ่ายปักไงเลยอ่ะฝากพี่น้องครับผม
เนี่ย
คุยหยังกันก่อน คุยหยังกัน
เราไปเชิญผู้สาว
<laughs> ตองหัวกัน
เตาเล้าสั่นแล้วว่าสองพันเลยเรียกผม
<laughs> น้ำบอกง้อผู้น้ำบอก เออ
มันบ่เป็นพิการจ้าง
มันพิการแล้วยันซื้อไปลูกน้องมาไกลลูกน้องมันมาไกลหรอกมันสิบ่เฮ็ดไง
เท่าไรละหัน
ไม่เสียวสิบสาม
อืม
อันไม่เป็นอย่างสิบเจ็ดเลยสิ
โอ้มันโอ้หน้าตามัน
เออเนี่ยเจ้าเห็นเจ้าก็สมเพชเลยว่าซั่นข่อยก็สิกล้าซื้อเพชรเห็นว่าข่อยเห็นว่าข่อยผู้ให้ข่อยก็จิตใจ
อืม เออเออเออเอา ครับครับครับ
อ่อนโยนอยู่นี่พอ
เอออ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
เออ เออข่อยก็จิตใจงามอยู่ดิ
เอาเอา
มันรู้ที่ซื้อไปเห็นเอามันยังพิการกันแล้วไปซ้ำเติมมันอีก
ได้ได้หยังมาอยู่บ่มื้อนี้
เบิดเลยเลยครับเบิดแล้ว
เอามาจักตัว
เรื่องว่ามันเจ็ดตัว
เบิด
เบิดแล้วครับ
เพียงกับ บ่พอฮอดกัน เออช่วงนี้ครับ
มันพอๆกันไม่ยากเลยว่าที่ขากันว่ากัน
เออเออเออเอาเอาเอาขอบคุณครับบัง โอ้ย เนาะหลาย เกิดมาเป็นงัวบ่พอ ยังมาเป็นงัว พิการอีก ไปถืออิหยังล่ะพี่น้องแบบนี้ โอ้ย แต่อีโตนศาสตร์พี่น้องเอ้ย ของผู้ใดก็คมนี่ห้อยเอก ฮะ ไปช่วย มานี่มานี่มาให้ออกโทรทัศน์นำเนี่ย <laughs> โอ้ยมันก็บ่แน่ละ ปัญหามีผู้มักนำ
วันนั้นก็ไปซื้อน้ำมันก็ไปอยากซื้อสิบห้าเท่านั้นเออซ้ำนี่
เออ <laughs> แต่ว่ายามขายเปิดเท่าไหร่
อยากได้เศร้าสองห้าร้อย
โอ้เศร้ากว่าหนึ่งพี่น้อง ต่อได้
เศร้าสองห้าร้อย นี่ ครับ
เออให้เขาได้ห้อยพูดนั่น
ลูกมันเท่าไหร่ ลูกมันหมื่นหนึ่งครับ
โอ้ย เอาไปเบิดโลดไปหยัง มาถามเอาแต่อันแม่นางน้อย
หัวใจมันเหลือ
<laughs> มักแต่สาวสำน้อยเว้ย <laughs>
สองห้าร้อย
ขายแปดพัน
เอ อพี่น้อง
โอ้ยแปดพันห้าแม่มันสิบสอง
ลูก ดีเด้พี่น้องหลังดีเลยตัวนี้ครับพี่น้อง
ว่าไงป่านนี้เขานี่ที่ซื้อมาสิบสอง
ลูกตัวแม่ ว่ามันลูกแรกซะบ่นี่ อืมพี่น้องเอ้ยงัวยังสดยังใหม่อยู่ สูงเกือบร้อยสี่สิบพุ่นละนี่พี่น้อง ตึกแดดครับเหลี่ยมดีอยู่แม่ก็ได้บ่แม่นยางจอยพี่น้องขนาดลูกกินนมลูกใหญ่ครับเครื่องดำ
ลูกแรกเลยเนาะ คนคือบ่เอาไป้
โอ
นี่มันคน
โอ้ยแม่ม่านคน
นี่
แม่ม่าน
สวนสวน
แม่มันกี่ตัว
แม่แม่ท้องว่างแม่นบ่ตอนนี้
แม่มันยังว่างอยู่ท้อง
ครับ เอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
เจ็ดสองหนึ่งห้า
เจ็ดสองหนึ่งห้า
ครับ
ห้อยทุยเจริญศิลป์
ครับผม
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยทุย
ส่งทั่วประ ทั่วประเทศบ่ไปแต่ภาคใต้ย่านว่าซั่น
เออเขมิ้นไปไม่อยู่บ่เขมิ้น
เห็นแล้วให้จิตใจ
โอ้จะเป็นพอเลี้ยงแห้งสาวไปพี่น้องไง เพื่อได้อยู่จักหน่อย ลูกใหญ่พอแห้งเลยเด้อนั่นตัวแม่พร้อมพี่น้อง เศร้าสองหนึ่ง หางดีพี่น้องแม่เครื่องดำอ่ะลูกคอติดด่างเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ฝากไว้ครับแต่ว่าราคานี่ พอเลี้ยงแห้งครับ สนามนี่ เอ้าเบิ่งงัวเลี้ยงกันนะพี่น้องจุ่มใหญ่ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ เริ่มเริ่มจากไสเริ่มจากงัวงามบ่งัวงามแม่นบ่ ตรงงัวงามนี่แม่นบ่
อันนี้ก็แม่นครับ
ฮะเบิ่งเริ่มจากงัวงามเลยพี่น้องหาทางเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยแดดออกครับมันเหลื่อม หางลากดินตัวนี้เครื่องดำ สูงร้อยสี่สิบห้า บ่ขาดพี่น้อง โอ้เหลื่อมครับงัวมันถือแดดมันเป็นตะเบิง แม่นางเนาะ
ครับแม่น
สูงเทะเลอเฮ็ดเขาหรือธรรมชาติล่ะครับ
ธรรมชาติครับ
หัวโล้นเนาะอ่าหัวโล้นครับเดิมๆธรรมชาติ
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดเก้าสองครับผม
สองหมื่นสองเนาะอ่างัวเลี้ยงครับพี่น้องต่อได้วันเถาะคุยได้พวกตำหนิบ่มีหยัง
บ่มีบ่มี
ครับอ่า อันนี้แม่ลูก
แม่ลูก
<coughs> ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
งัวยังบ่ทันได้ทำความสะอาดครับออกเดิมๆออกมาจากคอกครับอันนี้ <coughs> นอนคอก ลูกตัวแม่แม่สูงประมาณร้อย สามเจ็ดสามแปดพี่น้อง ลูกใหญ่แล้วพี่น้องอันนี้เครื่องดำ แม่ หางดีอยู่พี่น้องลูกนี้หางดอกครับเปิดอยู่เท่าไหร่โคมที่สอง
เศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าราคาห้องเนาะ ลูกใหญ่เลยเด้พี่น้องนี่ บ่เป็นลูกน้อยๆเด้นี่พี่น้อง อ่ะทั้งนี้ก็แม่นบ่
อันนี้บ่แม่นครับ
อันนี้บ่แม่นเนาะอ่ามีมี
มีสามตัว
โคมหนึ่งกับ แม่นางตัวหนึ่งอ่ะก็จะพร้อมทับพร้อมสมแล้วแหละพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่เกาะโคมนี่ สองหมื่นห้าต่อรองได้ อันนี้สองหมื่นสอง
ครับผม
ต่อรองได้ อ่ะเบอร์โทรนั่นแหละ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าสามหกหก
ห้าสามหกหก หอยท็อปอ่าหอยท็อปวานอนครับผมยังก็หอยอันต้นอยู่นั่น
กุ้งซื้อต่อเป็น
กุ้งอันนี้กุ้งอันนี้แพงเมีย เจ้านี่บ่กินก็ได้เมื่อให้เมียว่ะ
อ่า อ่าอ่าคุยกันเบิ่ง พอดีหอยอยู่สิมาคุยเอ่องัวกับหอยท็อปครับไอ้เพิ่นเพิ่นคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง
คุยกับเพิ่นได้แม่
เท่าไหร่ก่อนนี่ เท่าไหร่ก่อน
คุยกับเพิ่นได้แม่สิขายอยู่
แม็กเจ็ดเจ็ด เจ็ดพันเจ็ด
ซื้อเลี้ยงไว้
เป็นยังไงขึ้นยางกโยกิเยะ
ครับผมเจ็บหินมันเหยียบหิน
เหยียบหิน โอ้แม่แยกลูกครับ บ่ได้ฮอดหมื่นครับพี่น้องเอ้ยคือปานน้ำตัวนี้ แม่แยกลูก ห่าง ห่างใหญ่เมืองอุดรเพิ่นเอาไปขุนไว้ครับพี่น้อง เขาซื้อต่อเพิ่นบ่ เท่าไหร่ล่ะครับ
ขอนำผู้ละร้อยห้าสิบเป็นสามเป็นแปดพัน
ฮะ
แปดพันแปด
ตัวนี้
ครับแปด
แปดพันแปดตัวนี้เด้อท่าน เอ้าเขาซื้อน้ำเพิ่นบ่
ครับซื้อ
แปดพันแปด
เพิ่นซื้อมาแปดสิบห้า
เพิ่นซื้อมาแปด แปดพันห้า อ่า
ขอนำผู้ละร้อยห้าสิบ
อ่าขอน้ำเพิ่น
เป็นแปดแปด
เป็นแปดพันแปด ครับ
ที่จะไปเลี้ยงเพราะได้ปีนงวดแม่น้อยสาวหลายตัว
โอ้เอาไปไว้ถ้าเอ่อสังเกตสัตว์
เออ เออ
ครับเพราะได้ให้มันดมให้
แม่นแม่นบ่ว่างัวแม่สิบกว่าตัวอยู่หั่นบ่มีงวดจักตัว
เออ เพราะว่าลางเทื่อเขาบ่มีเวลาเบิ่งเนาะ ลางเทื่อก็เบิ่งบ่ออกเด้
เดี๋ยวถือไว้ก่อนบ่ได้กำลังสิอยากได้ตัวนั้นเนี่ยเจ้าของมันหาบ่เห็นอยู่น่ะ
โอ้
เพิ่นเอิ้นแปดสิบกว่านั่นก็ได้
ตัว
เถิกน้อยน่ะ
ผู้น้อยที่มันยืนอยู่กับแม่นั่นเห็นเจ้าของเพิ่นบ่ล่ะ
เจ้าของเพิ่นกำลังหาเจ้าของเพิ่นอยู่
ครับครับ
เพิ่นสิต่อ้
โอ ผู้น้อยเป็นราคาเนาะช่วงนี้เนาะครับ
เอาไปไว้ถ้าจับสัตว์อยู่น้ำคอกนี่นะเพราะว่าเจ้าของมีแต่งัวแม่เนาะสิบกว่าตัวอยู่
ครับ อ่า
บ่มีงวดเถิกนะ
จักตัวใดขึ้นบ่ขึ้นเนาะที่ <laughs> เบิ่งยาก เอ้ยพี่น้อง อยู่สนามครับ
ก็พ่อพ่อพ่อบ่ายได้นะ
นี่พี่น้องอ่ะราคาอยู่สนามครับแปดพันแปด ต้นทุนเพิ่นก็สิแปดพัน ห้าเพิ่นว่า เพิ่นเอาต่อห้อยกาครับสามร้อยแล้วปล่อยครับ <coughs> พี่น้อง อ่ะราคาอยู่สนามครับผู้น้อย
แล้วซะ แล้วหนีกันดอด้านซะ
เอาโลด
เออไปเฮ็ดใบมาไปเฮ็ดใบ
เดี๋ยวคันมึงบอก
เท่าไหร่ล่ะแล้วเท่าไหร่
แปดสิบเอ็ด
ฮะ
เพิ่นขายกันแปดสิบเอ็ด
โตผู้น้อย
ผู้น้อยแปดแปด
แปด
แปดพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อย
ไปเฮ็ดใบบ่เนี่ย
แม่มันแปดพันเอ็ดลูกแม่มันเหลือสิบเอ็ดบัดนี้
อืม
โอ้ยแม่มันเหลือสี่สิบห้าไอ้กายต้องจะเบ้า
พอแล้วกูเดี๋ยวว่า
โคม
แม่มันเท่าไหร่
ใหญ่เลยครับโคมลูกตัวผู้โคม
โอ้ย สิบกับห้าร้อยมันไม่จังไหนเดี๋ยวนี้
ลูกไปแล้วครับ แปดพันหนึ่งร้อย
แล้วแปดสิบเอ็ด
ผมนี่ผมขายลูกมันผมขายลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามาจับเลยข่อยแข็งอยู่เลย
เฮ็ดใบไปเฮ็ดใบมา
ห้อย กาครับ เขียงเนื้อครับ มาเอาไปแล้วครับผู้น้อย
ไอ้หมอกขายชุดแม่มัน
สี่พันห้า
เอาจังซี่
เดี๋ยวเลย
เอาหามันดีเอาจบเลยเอาพันหาแม่มัน
บ่ได้ยิน
ไปเฮ็ดใบให้ตัวนั้นก่อนให้มันแล้วไปเหลือตัวแม่มัน
<laughs> อะ
เดี๋ยว
ลูกไปแล้วครับแปดพันหนึ่งร้อยอ่าเหลือตัวแม่
เอาจังซี่
หมื่นสี่สั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อย
เอาจังซี่เอาสองพัน
หมื่นสี่ห้าร้อย
มันลุก
แอนขั้นลุกกูที่จุงขึ้นวน
โอ้ย
สองตัวนี้เอาเท่าไหร่ละปะ
เสียน้ำเพิ่นเจ็ดพันหาครับ
สิบเจ็ด
ครับ แต่ขอเพิ่นสองร้อยอย่าง
อืมสิบเจ็ดสองร้อย
ครับพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันพ่อได้ค่าเฮ็ดใบ
อืม ครับ
ขอยซื้อตื้อถึงเลยได้พ่อ ขอยซื้อเขาไปปล่อยในสวน สวนสิบไร่
เป็นแม่แยกลูกครับ
เออขอพ่อได้เฮ็ดใบพอพ่อได้ซื้อเราสู้กันกินนี่แหละ
โอ้ยอยากซื้อเอาเลย
โอ้ง่ายๆโลด
ไหนได้นี่
บ่บ่ ได้ยินว่าไอ้
กินเบียร์บ่ได้วะ
ไว้เด้อไว้เด้อ
บ่จะไปฮอดอันนั้นเราเอาเจ็ดพันนะเด็กเด็กงามนะ
ขาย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 
เสื้อจะนอนให้น้องซะ
ขายขายขาย
ได้ได้
แล้ว
ขาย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 เจ้าซื้อมาตัวละหกพันนึง
เอาสิ
เออซื้อตัวละหกพันหาซื้อ
ตอนไหนก็ยาแล้วดอก แล้วซื้อตัวละหมื่นหมดเลย
อ่า
ซื้อตัวละหกพันหาตัวเจ้าได้
แล้วทำไมง้อแพง เนาะเออ
แต่ว่าไปเลี้ยงอยู่บ่เลี้ยงอยู่ดนอยู่บ่
เอาอยู่บอกกันเจ้าบ่เอาคอยคอยเอา
โอ้ยผมไปปล่อยไว้สวนเนาะ
อืม
บ่
บ่แล้วล่ะแล้วล่ะ
ขอขอร้อยหนึ่งพอ
บ่บ่
ขอร้อยหนึ่ง
อย่าฆ่ากันเถอะไอ้
ค่ากันร้อยหนึ่ง
เออ
อ่ะเผือกน้อยครับ โอ้เป็นตะฮักครับมาเบิ่งใกล้ๆโตผู้
ตัวผู้ครับ
เออ หู้ปันหยังบ่พ่อเอก
ครับผม
เออความสูง
ขี่ได้ครับ
ขี่ก็ได้ <laughs> ผู้น้อยเด้อเด็กน้อยเด้อขี่ <laughs> เดี๋ยวว่าผู้ใหญ่เด้อ นี่พี่น้อง เอาไปไว้ทะยอกเนี่ยพี่น้อง
ราคา
เผือกเผือกชมพูนี่นี่
ครับ
เอาไปไว้ทะยอกอยู่น้ำร้านกาแฟร้าน
ครับผม
รีสอร์ทเนี่ยพี่น้อง
แมนครับแมน
ให้ลูกค้าถ่ายรูปน้ำนี่หู้นี่ ผู้น้อยเท่าไหร่ห้อยเอกเปิด
ครับเปิดไปหมื่นสามครับ
หมื่นสามเนาะอ่าราคาห้องครับพี่น้อง
ครับผม อายุหลายแล้วนี่ เกือบสองปีเลย
ออกออกจากแบบออกสายแคะ
สายแขกครับ
ครับนี่พี่น้อง ของแค่นี่มันเป็นคาเด้อพี่น้องเห็นของห้อยดำออกมาได้เดือนหนึงก็ให้สามแสน <laughs> โอ้ยป่านนั้นเพิ่นยังบ่ปล่อย แพงว่าเป็นลูกสาวว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะของเฮานี่หมื่นสามเนาะราคาห้อง
ครับผม ครับ
มีตัวเดียวบ่
นี่ตัวเดียวครับ
อ่ะแขนแขนเลยของแปลกครับพี่น้องเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ครับผม
ห้อยเอก
ครับ
สว่างแดนดินขอบคุณครับห้อยเอกอ่ะ ฝากของแปลกครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไปไว้ประดับร้านกับปอกกาแฟประดับรีสอร์ท ประดับโฮมสเตย์อ่ะ จัดไปครับพี่น้อง
สิบเจ็ดห้าร้อย
คำนวณนับนิ้วปั๊บปั๊บ
ตัวนี้ตัวแม่เด้อ
ชุดสามบ่
ชุดสามเนี่ยสามตัวนี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองผู้น้อย
ครับ
อ่ากับแม่นางตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งครับ ตัวแม่นั่นใหญ่กว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้ออ่า ทั้งนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณเก้าสิบเซนนี่พี่น้องอ่าตัวนี้อาจจะไม่ประเม็ดอยู่พี่น้องตัวใหญ่นี่เท่าไรก็ชุดสาม
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อย
ครับ
คุยได้ต่อได้จักหน่อย
ได้ต่อได้เบิ่งครับใกล้ไกลระยะทางเนาะ
ครับอ่า
ว่าเอาน้ำกันเลยบ่ร่วมเลยบ่
เอาไปน้ำกันนี่ละ
ครับ
<coughs> มันขอนแล้วตอนนี้ อ่าหัวไทยครับพี่น้อง <coughs> คือส่งขึ้นยาก <laughs> งัวมันหลาย มันหลง อ่าลูกตัวผู้ครับอันนี้ แม่ลูกงัวไทยอ่าราคาประหยัด
หมื่นเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยอ่า
ครับแม่กับลูก
ครับ ผู้ใดอยู่จักหน่อยครับ
ครับ
ลูกตัวผู้แม่ก็จะสูงอยู่ประมาณเมตรเมตรสิบอ่ะประมาณนี้ครับเนี่ย ผู้ใดอยากได้งัวไทยครับหมื่นแคทแลดเพิ่นเปิดมา
หมื่น
อ่าคุยได้อยู่จักหน่อย
แม่นางนี่ก็แม่
<laughs> หมื่นแคทแลดเอาอยู่บ่โอ้ยสายงัวงามมันบอลอันนี้นะ <laughs> ห้อยไม้
เอาแม่นี่
อ่ะแม่นางน้อยครับอ่า
แม่นางน้อยสวยๆครับ
ตันๆนี่พี่น้องสูงประมาณเมตรสิบนี่ละพี่น้องเท่าไรครับตัวนี้
ตัวนี้
หมื่นหมื่นเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อย
ครับผม
อ่าเป็นเป็นสมบูรณ์ครับตัวนี้ถือว่าใหญ่ครับ
งามครับ กล้วยสมหลอดอยู่เลย
หูพร้อม
นี่แม่ลูกครับ
เอ่อแม่ลูกแม่สูงเท่าไรครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่
ลูกตัวแม่สมเก้าเจริญมาได้อลูก
โอ้ลูกตัวแม่ลูกเก้าเจริญครับ สมบูรณ์ตัวนี้ก็ได้ เปิดเท่าไรครับคมนี่
เศร้าแปดครับ
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพัน
อ่าราคาห้องครับแม่แม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับ
ครับ
ท้องว่างเพิ่นว่าเพิ่นสมแล้วล่ะ
อ่า
เพิ่นว่าได้สามเดือนแล้วแต่ว่าก็ไล่ท้องว่างไปก่อนมันจะมุคิดกัน
ครับพี่น้องไปรุ่นเอาไปสมเอาถ้ามันขึ้นหรือบ่ขึ้นก็ได้
อันนี้กับแม่จะสูงร้อยสามสิบสี่
แม่สูงร้อยสามสิบสี่ลูกตัวเมียครับอันนี้
ลูกแรกนะครับเด้อ
ลูกแรกอ่ะ
สิบเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับแม่ลูก
อ่าได้ลูกตัวแม่ครับอันนี้ลูกแรกพร้อม
บ่ฮอดสองหมื่นตัวนี้
ครับอาจจะตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้องก็เอาไปเลี้ยงเอาครับ หาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
ห้อยไฟบ้านอนครับผมขอบคุณครับขายดีซื้อดีทั้งขายทั้งซื้อจนหลง
ครับ
<laughs> มือละ
ทั้งรถกับพี่บ่ได้ไปถ่ายอยู่
ครับเอาเอา ห่างไงเมืองวานอนครับหอยไฟ
บ่พอเด้หัวน่ะมันซื้อขามไปหรอก
สิบสอง ห้อยสมให้อยู่สิบสองครับหมื่นสองครับตัวนี้ ห้อยเจ้าของคนอยากได้สิบสามครับหมื่นสาม ค่ากันอยู่พันหนึ่ง เป็นแม่แยกลูกครับลูกคุณเอาไปขึ้นรถแล้วพี่น้องคุณอยู่คุณ ลูกปล่อยไปแปดพันกว่าครับ สูงสิประมาณร้อย เกือบร้อยสี่อยู่พี่น้อง เออขาเป็นยางเป็นย่อนๆเนาะขาหลัง
เจ็บไปยาสามพันห้านั่นสองพันนั่นบ่ขาย บ่ได้เลยเพื่อนบ่ได้บ่ได้
เมื่อเช้านี่พ่อพี่น้องครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันเพิ่นมาเบิ่ง งัวอยู่ เอ่อตลาดบ้านนางัวนี่แหละก็เลยถามเพิ่นว่ามาเบิ่ง งัวไปเลี้ยงบ่เพิ่นว่า บ่ได้มาเบิ่งงัวไปเลี้ยง มาเบิ่งราคาว่าซั่นมาเปรียบเทียบราคา เขาไปให้อยู่คอกก็ถือแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าพี่น้อง มาเบิ่งแล้วโอ้ยอยู่ตลาดคือแพงแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวน้อยๆแน่ๆราคาหมื่นราคา หมื่นอัพว่าซั่น บาทของเจ้าของตัวบางใหญ่แล้วเขาให้ เอ่อ หกพัน เจ็ดพันว่าซั่นเพิ่นว่า อืมผมก็เลยว่าโอ้ย คือกันละเขาไปให้ผมอยู่หน้าคอกคือกันละซั่นดอกอืม พี่น้องเอ้ย เป็นปัญหาที่ เรื้อรังมาแต่ดนครับ ห้อยไปให้อยู่หน้าคอกห้อยให้ถือครับ อืม เพิ่นก็เลยมาเบิ่งมาเช็คราคาด้วยตัวเพิ่นเองครับดีๆครับพี่น้องมาเช็คราคาอยู่สนามนี่ล่ะมันจังสิฮู้ครับ ฮู้ราคาที่แท้จริงครับถ้าเขาให้ถือเขาก็จะปล่อยครับบ่ต้องปล่อยบ่ต้องขายออกมาครับ มาบ่ต้องใจอ่อนครับพี่น้องเลี้ยงไว้ซะก่อน ถ้ามีหญ้ามีหยังอยู่บ่มีแนวจำเป็นสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะ เลี้ยงไปซะก่อนครับบ่ต้องใจอ่อนครับพี่น้อง ให้ถือจากราคาขายอยู่สนามนี่ ประมาณสองสามเท่าเนาะพี่น้องตามราคาที่เขาเจ้าไปผมอยู่ขอกอยู่ เอ่อหน้าผมนะพี่น้อง มันเป็นปัญหาเรื้อรังปัญหา ระดับ ศาสตร์ <laughs> สิว่าจั่งซี้ก็ได้ครับพี่น้อง นายฮ้อยไปให้งัวอยู่หน้าคอกให้ถืกนี่พี่น้องแต่ว่ามาตลาดแล้วราคาขยับแฮงครับพี่น้อง อ่ะ สู้ครับพี่น้องคนเลี้ยงงัวใจแข็งๆไว้ครับเลี้ยงงัวไว้ให้มันอ้วนอ่า ถ้างัวสภาพดีอ่าพอดึงได้อยู่พี่น้อง อ่าขอบคุณทุกการรับชมครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ